เบียร์เดอะวอยซ์ออกมาชี้แจงแล้วหลังเกิดดราม่าข่าวลือแอบแซบกับแฟนคนอื่น ยืนยันไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมมีหลักฐานกล้องวงจรปิด กลายเป็นดราม่าร้อนระอุที่ทำให้ชาวเน็ตตามสืบแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนทีเดียว เมื่อจู่ๆเพจดังอย่าง เจ้าพระคุณโรสได้ออกโรงแฉนักร้องสาวท่านหนึ่งที่เป็นอดีตเดอะวอยซ์ได้แอบนัวกับแฟนคนอื่นในงานปาร์ตี้คริสต์มาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาทั้งๆที่แฟนของผู้ชายนอนหลับอยู่ในห้อง งานนี้บอกเลยชาวเน็ตออกมาสืบกันอย่างว่องไว อีกทั้งส่วนใหญ่ต่างโยงไปหาสาวเสียงใสอย่าง เบียร์พันสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์นั่นเอง เบียร์เดอะวอยซ์แจงดราม่าแอบนัวแฟนเพื่อนหลังจากที่ดราม่านี้กลายเป็นที่พูดถึงมากมายในโลกโซเชียล ล่าสุดทางด้านเบียร์เดอะวอยซ์ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้ว ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่มีชื่อว่า บิสควิตเบียร์ ซึ่งเธอได้โพสต์ข้อความชี้แจงว่า เบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่ข่าวออกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะอีกทั้งยังได้เขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าวอีกว่า กล้องวงจรที่ว่าคือติดอยู่ที่โซนที่ที่ควรอยู่และก็มีให้เห็นตลอดค่ะว่าทำอะไรบ้าง จนกลับบ้านเลยค่ะ ตามนี้จริงๆ งานนี้มีชาวเน็ตมากมายต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดราม่าครั้งนี้ อาทิรอดูหลักฐานค่ะ ยังไม่เข้าข้างใครเพราะเราทีมเผือกเฉยๆเปิดกล้องเลยค่ะ โชว์ความบริสุทธิ์ หุยรอชมหลักฐานเลยค่ะ เท่าที่ตามอ่านมาจะบอกว่าผู้ชายสวบเอง แล้วจังหวะมันนรก แฟนเขาออกมาเห็นเองเหรอครับ เป็นกำลังใจให้ครับติดตามเสมอ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงปีนี้ของน้องก็หนักหน่วง ถ้าเรื่องจริงก็ผลของการกระทำค่ะ เป็นกำลังใจให้ผู้ถูกกระทำทุกคนค่ะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงปีนี้ของน้องก็หนักหน่วง ถ้าเรื่องจริงก็ผลของการกระทำค่ะ เป็นกำลังใจให้ผู้ถูกกระทำทุกคนค่ะ ปกติให้กำลังใจตลอด แต่ถ้าเรื่องนี้จริงคือไม่ไหวไม่ได้เอ้